ที่โรงแรม TK Palace and Convention เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร นายทวีเสริมภักดีกุล รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เป็นประธานในพิธีเปิดการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนและประโยชน์สุขของภูมิภาค กรณีศึกษาภาคกลางตะวันตก และพร้อมมอบโล่รางวัลให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ผ่านการประเมินการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ระดับเข้าถึงเป็นองค์กรแห่งประโยชน์สุข โดยมีนางสมทรงพันธ์เจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการพร้อมรับโล่ผ่านการประเมินการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ระดับเข้าถึงเป็นองค์กรแห่งประโยชน์สุขสำหรับโครงการการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนและประโยชน์สุขของภูมิภาค กรณีศึกษาภาคกลางตะวันตก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอบทเรียนการพัฒนานวัตกรรมสังคม และบทเรียนการยกระดับความเป็นเศรษฐกิจพอเพียงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นเครือข่ายขององค์กรแห่งการเรียนรู้ ที่นำไปสู่ความยั่งยืนของการพัฒนาบนฐานการมีส่วนร่วมของประชาชน และลดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติอันนำไปสร้างความสุขและประโยชน์สุขต่อชุมชน
ไปช่วยกันชวนเพื่อนนะคะ